ครับยินดีต้อนรับสู่ช่องอาเฮียแชร์ Channel นะครับ วันนี้นะครับเฮียจะพาไปชิงโชคนะครับผม ก็สำหรับตอนนี้นะครับใครที่อยากไปเที่ยวเกาหลีนะฮะตอนนี้นะฮะขนมนะครับแบรนด์ นาบาตินะครับนะฮะตอนนี้นะฮะแจกนะครับทัวร์ไปเกาหลีใต้นะครับที่โซลนะครับผมก็แล้วก็แจกของรางวัลอีกมากมายนะฮะอย่าง Samsung เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะครับผม GoPro นะฮะอันนี้กล้องนะครับผมลำโพง Marshall นะครับกระเป๋าเดินทางนะฮะแล้วก็นำอ่าเป็น Happy Moment Box นะครับเป็นจะเป็นชุดขนมพร้อมกับ เอ่อ เป็นกระเป๋าผ้านะครับผมตอนนี้แจกกันอยู่นะครับก็กติกาง่ายๆเลยนะครับก็ไปที่ ห้างสรรพสินค้านะฮะหรือว่าร้านค้าชั้นนำนะครับที่สามารถปริ้นใบเสร็จออกมาจากเครื่องได้นะครับผม หลังจากนั้นนะครับไปซื้อมานะฮะแล้วก็เขียนชื่อนะครับนามสกุลเบอร์โทรศัพท์นะฮะลงไปในใบเสร็จนะครับผมหลังจากนั้นให้แอดไลน์นะครับ ไปที่แล้วก็ถ่ายรูปไว้นะครับหลังจากนั้นแอดเปิดโปรแกรม ไลน์ เข้ามานะเพราะว่ารายการนี้นะฮะใช้โปรแกรม ไลน์ ในการร่วมสนุกนะครับร่วมกิจกรรมนะฮะ แอดไซน์นะฮะนาบาตินะครับไทยแลนด์นะครับเป็นตัวเลขหมดเลยนะครับ S I N A B A T I ไทย T H A I นะฮะไทย L A N D Land นะครับผมพอแอดเข้าไปเสร็จแล้วนะครับเอ่อก็จะมี เอ่อแล้วก็จะไป มันจะเป็นเมนูเข้ากิจกรรมนะครับว่าเอออันเนี้ยเราจะไปเล่นร่วมสนุกกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ไปอัปโหลดนะครับเอ่อ อัปโหลดรูปใบเสร็จนะพร้อมกับกรอกนะครับ เอ่อเขาเรียกอะไรล่ะ เลขที่ใบเสร็จนะครับแล้วก็ส่งนะครับผมก็จะต้องมีการตรวจสอบประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ผ่านเพราะอะไรเนี่ยเราอาจจะลืมเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์อะไรไม่เออไม่ต้องเขียนที่ที่อยู่นะเขียนแค่ชื่อกับกับเบอร์โทรศัพท์พอนะฮะที่อยู่ไม่ต้องนะครับก็จะตีกลับมาถ้าเกิดว่าผ่านนะครับก็จะมันจะระบบก็จะขึ้นว่าเรามีกี่สิทธิ์นะครับผมสามารถเล่นได้ถึงวันที่สามสิบพฤศจิกายนนะครับแต่ว่าใบเสร็จนี้จะต้องอยู่วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบพฤศจิกาเดี๋ยวนี้ยังมีเวลาอยู่นะยังไงก็สำหรับคนที่มาดูคลิปนี้นะครับยังมีเวลาเล่นอยู่นะครับ ก็จะมีรายการอื่นอยู่ ไม่ได้แค่แจกแค่ทัวร์นะก็จะแจกอย่างอื่นด้วยนะครับ พวกมือถืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็จะซื้อได้ที่เซเว่นบิ๊กซีโลตัสแมคโครนะครับ เอ่อ Gourmet Market นะครับ S อ่า ซี เจ Express นะฮะ Jiffy นะฮะ Max Value Foodland Lawson นะครับอ้อที่สำคัญนะครับจะต้อง เป็นอ่าอ่าไอไอขนมเนี้ยมันมีหลายรสชาตินะจะต้องเป็นรสชาติมันม่วงนะครับที่เป็นอยู่ในรูปนี้เท่านั้นนะครับก็ถึงจะส่งชิงโชคได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเฮียจะพาไปดูอ่าหน้าไลน์เลยละกันจะได้แบบ เออ จะได้ไม่ไม่สับสนนะครับอ๋อที่สำคัญนะครับไม่ใช่แค่ซื้อชิ้นเดียวแล้วได้นะก็คือจะต้องซื้อนะฮะเอ่อนาบาตินะฮะโคเดียโก กุมะนะครับโคเรียนโกกุมะเท่านั้นนะครับสองชิ้นจะรับหนึ่งสิทธิ์นะครับถ้าไปเซเว่นเนี่ยชิ้นละหกบาทนะถ้าจำไม่ผิดนะครับเวเฟอร์นะครับชิ้นละหกบาทต้องซื้อมาสองชิ้นนะครับถึงจะได้หนึ่งสิทธิ์ถ้าซื้อชิ้นเดียวเนี่ยส่งไปอ่ะก็ตีกลับเพราะว่าคุณซื้อไม่ครบนะครับประมาณหกบาทนะแล้วก็เอ่ออย่างอื่นนี่ถูกสุดเอ่อหกบาทใช่ประมาณหก หกบาทนี่แหละนะครับชิ้นหนึ่งนะซองหนึ่งหกบาทก็ซื้อสองชิ้นก็คือสิบสองบาทนะครับส่วนตัวอื่นนี่ก็จะเป็นถ้าเป็นคุกกี้นี่รู้สึกสิบบาทมั้งต่อซองอะไรอย่างเงี้ย จำไม่ได้แล้วแต่ว่าตอนนี้เห็นโปรโมชั่นอยู่ถ้าซื้อที่เซเว่นน่ะซื้อซื้อผ่านแอปอะไรสักอย่างนึงเนี่ยแหละก็จะได้แบบ coin เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่เคยที่เฮียเคยเห็นนะฮะโอเคเดี๋ยวเฮียพาไปดูไลน์เลยละกันแป๊บหนึ่ง โอเคครับอันนี้คือไลน์ของนาบตินะครับผมก็ถ้าเข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นหน้าจอนี้เลยนะฮะก็ พาฟินนะครับจะมีเมนูพาฟินคลิกอินเกาหลีนะครับก็คือกดเข้าไปเลยนะครับกดตรงคลิกร่วมสนุกเลยนะครับ พอเข้ามาหน้านี้เสร็จแล้วนะครับก็จะคลิกร่วมสนุกนะฮะก็จะเป็นรอบสุดท้ายถึงวันที่สามสิบตรงนี้นะครับคลิกลงไปนะครับผม พอเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับมันก็จะบอกว่าเรามีกี่สิทธิ์เราชื่ออะไรนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าส่งครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องไปกรอกว่าเราเราชื่ออะไรนะฮะเลขเอ่อ เอ่อเบอร์โทรศัพท์อะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอาล่ะเดี๋ยวพอมาถึงหน้านี้อันนี้คือเฮียเคยส่งไปแล้วนะครับแล้วก็มีชื่อขึ้นมาแล้วนะครับแต่ถ้าเข้าครั้งแรกเนี่ยเขาอาจจะให้เรากรอกพวกชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเคพอเรากรอกเสร็จแล้วมันจะขึ้นว่าเราชื่ออะไรนะครับมีจำนวนกี่สิทธิ์นะครับถ้าใครไม่เคยส่งก็จะเป็นศูนย์สิทธิ์นะครับให้เรามากดเมนูแรกนะฮะสแกนใบเสร็จนะครับ โอเค ก็คือเราต้องซื้อใบซื้อขนมนะฮะสองชิ้นนะฮะถ่ายรูปนะครับ เขียนชื่อเขียนชื่อกับเบอร์โทรศัพท์ไว้แล้วก็ถ่ายรูปเก็บไว้นะครับ ก็จะมากดที่รูปตรงจอเนี่ยช่องช่องสามสามช่องเนี่ยฮะกดหนึ่งครั้งนะฮะมัน ระบบเนี่ยมันมือถือมันจะลิงก์ไปที่รูปถ่ายที่เราใบเสร็จที่เราถ่ายไว้นะครับแล้วก็กดลงไปนะฮะแล้วก็ไอตัวไอตัวช่องเนี่ยให้ใส่เลขที่ใบเสร็จนะฮะก็จะก็กรอกไปนะครับผม เอ่อ เนี่ยเขาบอกว่า อัปโหลดใบเสร็จได้ครั้งละสองบิลนะฮะสมมุติว่าบิลที่เราซื้อมาอย่างเช่นถ้าไปซื้ออยู่แบบพวกซื้อหลายของหลายอย่างอย่างไปซื้ออยู่แมคโครอย่างเงี้ยมันจะได้ใบเสร็จยาวๆมาใช่ไหมเขาก็จะให้เราหนึ่งใบเสร็จเนี่ยเราสามารถถ่ายได้สองรูปนะครับที่ให้มันติดให้มันติดกันให้มันเห็นว่าซื้อซื้อสินค้าของเขาของเนบาติอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับพอพอเราอัพเราก็เลยอัพโหลดไปสองรูปอะไรประมาณนี้หลังจากนั้นก็ ใส่เลขที่ใบเสร็จนะคะแล้วก็กดส่งใบเสร็จนะครับแค่นี้เองนะฮะเราก็หลังจากนั้นเราก็รอนะครับรอการยืนยันสิทธิ์นะครับว่าประวัติการส่งเนี่ยเราส่งผ่านไม่ผ่านนะฮะแต่ถ้าเราส่งผ่านเนี่ยมันก็จะขึ้นว่า สิทธิ์บวกอย่างเงี้ยส่งใบเสร็จผ่านนะครับแต่ถ้าเราส่งไม่ผ่านมันจะขึ้นมาว่าไม่อนุมัตินะฮะบอกเหตุผลด้วยว่าทำไมนะครับแบบนี้นะครับผมโอเคครับก็ สำหรับคลิปนี้นะฮะก็จะพาไปชิงโชคเกาหลีนะครับก็หนึ่งถ้าสมมุติเราได้รางวัลที่หนึ่งก็ได้สองใบนะครับไปเที่ยวปีหน้านะครับผมก็เอ่อ เฮียก็ไม่รู้หรอกว่าช่วงไหนนะแต่ว่าก็คือเท่าที่รู้มาก็คือว่าไม่ได้เที่ยวปีนี้นะแต่ว่าเที่ยวปีหน้านะครับไปที่โซลนะครับผมโอเคครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามจนจบนะครับฝากกดไลค์กด subscribe ได้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบชิงโชคนะครับหรือว่าชอบแบบข่าวสารของฟรีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มาติดตามช่องเฮียได้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับติดตามจนจบนะครับสวัสดีสวัสดีครับ